เป็นที่วุ่นวายสับสนกันอย่างมากมายเหลือเกินนะคะสำหรับมาตรการเยียวยาให้แก่ประชาชนทั้งหลายที่ออกมาในขณะนี้นะคะ ซึ่งมาตรการหนึ่งที่วุ่นวายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือมาตรการแจกเน็ตฟรีของกสทช.ค่ะ ที่มีมาตรการแจกเน็ตฟรี สิบ กิกให้แก่ประชาชนนะคะ แต่ว่าก็มีบางคนที่ได้ บางคนที่ไม่ได้ บางคนที่ตอนนี้ยังรอ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับมาอยู่เลยนะคะว่าได้หรือไม่ได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาส่องเงื่อนไขที่มันซ่อนอยู่ค่ะ ว่าใครบ้างที่จะสามารถใช้เน็ต สิบ กิกได้ และเน็ต สิบ กิกเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ใช้ได้มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องวุ่นวายสายร้อนนี้นะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากกสทช.นะคะ เปิดให้กดรับสิทธิ์เพื่อรับเน็ตฟรี สิบ กิก เมื่อถึงเวลาที่กดรับสิทธิ์นะคะ ก็มีทั้งคนที่กดรับสิทธิ์ได้ คนที่กดรับสิทธิ์ไม่ได้ มีทั้งคนที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส และคนที่ไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เพราะว่าอะไรนะเหรอคะ ก็เพราะว่ามีเบอร์โทรศัพท์บางเบอร์ที่ไม่เข้าเงื่อนไขยังไงล่ะคะเงื่อนไขที่ว่าก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่แรกๆอาจจะไม่ได้ชี้ชัดออกมาว่าคุณจะต้องผ่านเงื่อนไขนี้ นั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่จะสามารถกดใช้งานเน็ต สิบ กิกได้นั้น ต้องเป็นเบอร์ที่เปิดใช้งานก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่ซ่อนอยู่อีกค่ะ เช่น เบอร์โทรศัพท์นั้นต้องเป็นเบอร์ที่จดทะเบียนด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ไปจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์โดยใช้ใบขับขี่หรือบัตรข้าราชการ แบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเน็ต สิบ กิกค่ะหรือคุณต้องไม่ใช่ลูกค้าแบบเติมเงินที่มีแพ็กเกจเน็ตนานกว่า สามสิบ วัน เช่น แพ็กเกจ สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือน โดยเราได้รับข้อมูลจากทาง เอ ไอ เอส นะคะ เขาได้คำนวณปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยยกตัวอย่างว่าเน็ต หนึ่ง กิกนะคะ ทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างเช่น การดูทีวีหรือว่าภาพยนตร์ด้วยคุณภาพระดับ เอช ดี ผ่าน Netflix นะคะถ้า หนึ่ง กิก จะดูได้ หนึ่ง ชั่วโมง นั่นก็หมายความว่าเน็ต สิบ กิก ก็ดูได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ เน็ต หนึ่ง กิก จะสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้ สี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าคุณมี สิบ กิก ก็เท่ากับ สี่ร้อย นาที หรือประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้เรายังได้รับข้อมูลจาก Android Central นะคะ เขาได้ระบุว่าเน็ต สิบ กิกนั้น เพียงพอต่อการใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้ารับชมวิดีโอความคมชัดต่ำนะคะ จะดูได้ถึง สามสิบสองจุดห้า ชั่วโมงค่ะ ถ้าวิดีโอความคมชัดมาตรฐานหรือ เอช ดี นะคะ จะดูได้นาน สิบสี่ ชั่วโมง วิดีโอความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ดูได้นาน สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะวิดีโอความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ดูได้นาน หกจุดห้า ชั่วโมง วิดีโอคมชัดระดับ สองเค นะคะ ดูได้นาน สาม ชั่วโมงค่ะ ส่วนวิดีโอคมชัดระดับ สี่เค ดูได้นาน หนึ่งจุดสอง ชั่วโมงค่ะสำหรับใครที่อยากใช้งานการสตรีมมิ่งวิดีโอนะคะ หากคุณตั้งค่าคุณภาพวิดีโอต่ำมาก อย่างเช่น สองร้อยสี่สิบพี หรือ สามร้อยยี่สิบพี นะคะ จะใช้เน็ตอยู่ประมาณ สามร้อย เมกะไบต์ต่อชั่วโมงค่ะ คุณภาพวิดีโอระดับมาตรฐานนะคะ สี่ร้อยแปดสิบพี จะใช้เน็ตอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เมกะไบต์ต่อชั่วโมงค่ะ ถ้าวิดีโอคุณภาพ เอช ดี ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะคะ จะใช้เน็ตอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า กิกะไบต์ต่อชั่วโมงค่ะถ้าความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบพี ใช้เน็ตอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์ต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นวิดีโอภาพความคมชัดระดับสูง สี่เค นะคะ จะใช้เน็ตประมาณ เจ็ดจุดสอง กิกะไบต์ต่อชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราก็ทราบแล้วนะคะว่าเน็ต สิบ กิก ใช้อะไรได้แค่ไหนบ้าง ยังไงถ้าใครได้ใช้เน็ต สิบ กิกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นตรวจสอบปริมาณเน็ตด้วยว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วและใกล้จะหมดหรือยัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ